วันนี้ มาจ้า คุณดื่มนมหรือยัง มาจ้า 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 นมดีๆ มีประโยชน์ ฝึกปอด ดูดจากหลอด ลืมเขย่าแล้วก่อน โอ้ย มองไม่เห็น มาจ้า ดูดนะจ๊ะ ดูดนมจ้า